เมื่อวานใครเป็นเวร ทำไมไม่ไปทิ้งถังขยะล่ะครับ พี่ดิวด้วยใช่ไหม ทำไมไม่ทิ้งขยะล่ะครับ ไปจัดการเลยไปเวรเมื่อวานนี้ทำชดเชยเมื่อวาน ไปค่ะโอ้โหถังขยะล้นเลยครูลืมดูเมื่อวานครูก็กวาดห้องให้ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะตรวจสุขภาพเล็บของนักเรียนนะคะเล็บอย่ายาวนะลูกนะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะแบบไปโดนผิวหนังเนี่ยมันอาจจะเป็นรอยแผลและที่สำคัญมันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะเล็บใครดำใครอย่างนี้ต้องทำความสะอาดแล้วก็ตัดเล็บให้สั้นให้เรียบร้อยมาเดี๋ยวดูเล็บกันดีกว่ามาค่ะ อ๋อ โอเค นี่มีเล็บดำเนี่ยเห็นไหมลูกตัดเล็บด้วยนะคะเนี่ยตัดเล็บด้วยนะ โอเคสะอาดดีค่ะ ไหนคะ
นี่ครับ
ไหนลูกโอเคสะอาดดีมากค่ะ ไหนคะ ไหนลูกโอเคสั้นค่ะนี่สั้นสะอาดดีมากเลยแหมไม่ต้องมากำเลยนะไหนดูซิ ขยับทำไมนี่เล็บดำปีเลยเนี่ยเห็นไหมลูกเนี่ย มันมีเชื้อโรคนะ ไหนคะ โอเคสะอาดดีค่ะแต่ว่ายาวแล้วนะไปตัดเล็บด้วยนะลูกนะ
ยาวเหมือนกันเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
ยาวเหมือนกัน
ยาวใช่รู้ตัวนี่หนูทำไมไม่ตัดอะลูกโอ้โหยาวเฟื้อยเลยเนี่ย ทำไมยังไม่ตัดล่ะครับ
กำลังตัด
กำลังตัดเดี๋ยวเย็นนี้ไปตัดนะลูกนะโอเคครับไหนดูสิ โอเค ตัดแล้วทำความสะอาดด้วยนี่เล็บยาวเหมือนกันเข้าใจไหมลูก ทำความสะอาดเล็บด้วยนะตัดเล็บด้วย
ยาวด้วย
นี่เล็บสะอาดดีดีมากค่ะไหนครับ โอเค เอ้ยเล็บสวยเลยนะคะเนี่ยดีมากค่ะสะอาดดี เล็บยาวนะลูกนะตัดเล็บด้วยนะคะ เล็บสั้นดีค่ะสะอาดดี ไหนลูก สะอาดดีไหนคะ นี่ยาวนะลูกนะยาวเล็บยาวนะ ไหนดูสิคะ โอเคนี่ยาวยาวยาวนะยาว ไหนดูสิลูก
น้องเพลงไม่ได้เลย
ไหนดูสิ โอเคสั้นสะอาดดี โอ้ นี่สกปรกนะ เราต้อง ไปตัดเล็บนะลูกนะเข้าใจไหมครับ สั้นดีครับ ไหนคะ โอเค สั้นดีแต่ว่ามันยาวยาวนี่มันสั้นบางเล็บลูกทำไมมันสั้นบางเล็บอะกัดเล็บเปล่า หนูกัดเล็บไหมไม่กัดนะลูกนะอย่าไปกัดเล็บนะอันนี้ ไปตัดเล็บด้วยอันนี้โอเคสั้นดีครับ
ตัด
โอเค
วัน
อันนี้ยังยาวอยู่หน่อยๆนะนี่เนี่ยมี3 นิ้ว4 นิ้ว5 นิ้วประมาณ5 นิ้วนะลูก อันนี้สั้นดีสะอาดดีครับ ไหนครับสะอาดดี อ่ะ เล็บสะอาดดีไหนลูก สะอาดดีใช้ได้อยู่ โอเค อ่ะเด็กๆทำไมถึงคุณครูถึงต้องบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยไปตัดเล็บ
ว่าเดี๋ยวขูดเพื่อน
ใช่เดี๋ยวขูดเพื่อนแล้ว ใช่และอีกอย่างหนึ่งขูดเพื่อนไม่พอขูดตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ร้องไห้เลือดไหลเลย
นั่นน่ะสิร้องไห้เลือดไหลเลยใครเคยโดนเล็บขูดบ้างคะเจ็บไหมลูกเจ็บนะ
ขูดที่จมูก
อ๋อเจ็บไหมคะ
ผมที่ผมเรียบยาวมากเลย
ใช่เพราะฉะนั้นต้องตัดเล็บให้สั้นแต่อย่าสั้นจนเกินไปเดี๋ยวเจ็บเข้าใจไหมลูกมันจะมีเนื้ออยู่ข้างในใช่เดี๋ยวเลือดไหลด้วยแล้วก็ที่สำคัญล้างมือบ่อยๆล้างมือให้สะอาดนะคะโอเค
ครูนกเล็กครับถ้าภูมิกินเราไม่ยอมพับกล่อง
ครับภูมิ
นะครับป .1 ป
ก่อนทิ้งกล่องนมต้องพับด้วยนะคะ
2 3 ตัดด้วยนะครับ 11 20 นาทีนะครับติดต่อเรียบร้อยไม่ได้
อ้าวลืมขอโทษจ้ะ
สังเกตดูอนุบาลจะมาวิ่งตามสนามเนี่ยแล้วเราก็ปล่อย
โอเค
ป .1 2 3 ลงมานะครับแสดงว่า
เด็กๆดื่มนมเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมพับกล่องนมให้เรียบร้อยนะคะนะ
ผมอย่างเมื่อวานที่มีนะครับแต่ยังไม่มี
จะได้ ไม่เปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บเข้าใจไหมลูก
แล้วรับอาหาร
พับกล่องด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะแม่ครัวหรือแม่บ้านด้วย
ไหนใครพับกล่องเป็น
ป .1 2 3ก็จะ
ดื่มเดี๋ยวคุณครูไปถ่ายเด็กๆสาธิตการพับกล่องเดี๋ยว
ถามเองนะครับ 4 5 6 จะเป็นถาดใหญ่
เสร็จแล้วล่ะคะไหนพับให้คุณครูดูหน่อยสิโอ๊ยไม่เอาปากกัดลูก
เข้าแข่งชนะยืนได้เลยครับ
ต้องแกะ ห้ามเอาปาก ห้ามเอาปากเข้าไป
ต่อเลยต่อเลยครับ
กัดกล่องเพราะว่ากล่องมันอาจจะมีคราบสกปรกเข้าใจไหมลูกนะเชื้อโรคค่ะใช่ นะ
ห้องความที่6แล้วไป
อะไร อันนี้ทำอะไรครับพับกล่องพับให้คุณครูดูหน่อยสิคะ
ผมก็ทำ
พับ
เราเหรอ ไม่
พับกล่องนมเก่งมาก นั่นแหละ พับกล่องนม เสร็จแล้วเราก็ พับแบบนี้ ได้ไหมลูก
แม่บ้าน
นกเล็กหนูขออนุญาตไปหยิบ
อะไรนะคะ
หนูขอ
อ้าวนมหกเอาไปเอาผ้ามาเช็ดค่ะแล้วอย่าลืมซักผ้าให้เรียบร้อยอ้าวหกแล้วลูกเดี๋ยวเอาผ้ามาเช็ดไหนดูซิ
เสร็จแล้ว
พับเสร็จหรือยังลูกโอเค ไหน ใครพับกล่องนมเสร็จ
อยากได้
อ๋อ เดี๋ยวก่อนแน่ ขออบรมหน่อยเมื่อวานใครเป็นเวร ทำไมไม่ไปทิ้งถังขยะล่ะครับ พี่ดิวด้วยใช่ไหม ทำไมไม่ทิ้งขยะล่ะครับไปจัดการเลยไปเวรเมื่อวานนี้ทำชดเชยเมื่อวาน ไปค่ะโอ้โหถังขยะล้นเลยครูลืมดูเมื่อวานครูก็กวาดห้องให้ ไปค่ะ ไปเร็ว เพื่อนๆเดี๋ยวพับกล่องรอไว้ก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนกลับมาก่อนเดี๋ยวไปถังขยะไปเทก่อนลูกไป
ลืมทำการบ้านเสร็จแล้ว
ลูกไหน โชว์ซิพับกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่จะได้ไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บนะโอเคค่ะ
ลืมส่งการบ้าน
อ้าวส่งการบ้านด้วยครับ